อารมณ์คืออนาคต สังเกตดูไหมคะ ตอนเช้าถ้าเราตื่นมาแล้วเราหงุดหงิด เจออะไรก็หงุดหงิด หงุดหงิดทั้งวัน เรามักจะดึงดูดเรื่องราวที่มันน่าหงุดหงิดเข้ามาหาเรา เรื่องราวที่ทำให้เราทุกข์ใจไม่สบายใจเข้ามาหาเราทั้งวันเลย กลับกันค่ะ ถ้าเช้านี้เรารู้สึกมีความสุข หรือต่อให้เราเจอเหตุการณ์สถานการณ์ที่ทำให้ใจเราไม่สุข แต่เรายืนยันว่าเราเองมองเห็นสุข และยังคงโฟกัสที่จะสร้างความสุขต่อไป ก็จะมีแต่เรื่องราวดีๆที่เข้ามาหาเรา ต่อให้เป็นเรื่องราวที่คนอื่นมองว่าไม่ดี แต่เราก็มองว่าดีได้อยู่ดี ดังนั้นวันนี้อารมณ์ของเราเป็นตัวกำหนดอนาคต อยากรู้ลอง search ดูนะคะ Law of Attraction Law of Universe กฎแห่งแรงดึงดูด กฎแห่งจักรวาล หรืออ่านนะคะหนังสือ The Secret ก็ได้ เราจะเข้าใจมากขึ้นว่าทำไมเราจะต้องมีความสุข เพราะความสุขกำลังสร้างอนาคตให้กับเรา ทำไมเราต้องคิดดี เพราะการคิดดีของเรากำลังนำพาอนาคตดีๆให้กับเรานั่นเองค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ